อ่าสวัสดีครับ ผมกอตาแค่นะครับ วันนี้ วันศุกร์กับพี่น้องครับ ป้าทุกคน มาเที่ยวลาดยรรยง อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลากันครับ ได้ข่าวว่ามีของเก่าๆมีเสื้อผ้ามือซองนะครับ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะกัน เดี๋ยวจะพา ไปเที่ยวลาดยรรยงวันศุกร์กันครับ มาสวัสดีครับพี่ นี่ พี่คนที่ก้อยดูแลที่จอดรถนะครับ วันนี้
ว้าว
ผมข้าวฟรีเลยครับ <laughs> ไม่ต้องเก็บการที่จอดรถวันนี้ป้าทุกคนมาเที่ยวลาดยรรยงนะครับเดี๋ยวติดตามเลยนะครับขอบคุณมากพี่ครับครับสวัสดีครับ นี่ข้าวต่างข้าวนะครับ เดี๋ยวแลว่าเขามีอะไรขายมั้ง เห็นไหมครับนี่มีเกือกมือจ้องเต็มไปหมดเลย
ว้าว
นะครับแล้วก็ เสื้อผ้ามือซ่องนี่นะครับ มันจะเปิดแต่เฉพาะวันวันศุกร์นะครับวันศุกร์ แล้วก็เราสามารถมาเลือกซื้อได้ตามใจชอบเลยว่าต้องการเสื้อผ้าเด็กเสื้อผ้าผู้ใหญ่หรือว่าเสื้อผ้าคนแก่นะครับอ่าให้ มีทั้งจานชามมือซ่องก็มีนะครับเห็นไหมครับ จานชามมือซ่อง เสื้อผ้ามือซ่อง นะครับ เราก็สามารถเลือกเล่ได้เลย นี่เดี๋ยวผมยังแนะนำกับร้านนี้ครับพี่น้องครับจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้ามือซองนะครับ คนก็มาเล่มากมีอ่าตะวันโชคดีจะมีเครื่องดนตรีมือซองกันนะเดี๋ยวพามาเล่ร้านนี้นี่เห็นไหมครับมันจะมี เครื่องใช้ไฟฟ้า แต่ว่า รถเราว่างแล้วแต่ว่ายังใช้ได้นะครับ เยอะแยะเลยเค <laughs> รื่องนี้ป้มเตนี้ป้ม อ่ามาเจอแฟนคลับนะครับ ยรรยง มาไหมนะ
บ่อยครับผมทำงานอยู่นี่ครับ
บ้าบอย จุมาตอนนี้เลย
ครับ
อ๋อกับปีมานานๆที่ ตอนนี้ได้มาทำคลิปนิดๆหน่อยๆนะครับใกล้ดีไหมครับ
ขายได้อยู่ครับ
นะครับโอเคครับ <laughs> ขอบคุณมากครับเจอกันครับ อ่าตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับ เดินเหนื่อย แล้วก็ร้อน ไปหาได้กินก่อนครับเหนื่อยเหนื่อยอย่างแรงแล้วตอนนี้เดี๋ยวไปข้างนอนครับ ไป ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วเสื้อผ้ามือร่อง ป้าไปเล่นก่อนเจิด นี่ เสื้อผ้ามือร่องครับได้ตุ้งเติบเลยตัวยี่สิบบาทพี่น้อง ได้กองโต๊ะกับน้องมาลาดยรรยงกับพี่น้องครับสบายได้ ไปละบ้านกินข้าว ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้ ได้เยอะแยะเลย
คนต้องคนดูของเป็นไอ้เสื้อผ้าที่ดีๆ
แต่ว่าคนน้อยจังพี่อันนี้
ช่วงนี้คนน้อย
โอเคขอบคุณมากพี่ครับผมครับครับ ครับ ขอบคุณมาก